สวัสดีจ้าพี่น้องกลับมาพ้อกันอีกแล้วจ้าในสองแอ๋วชวนกินแซ่บนัวพี่น้องจ้ามื้อนี้พาพี่น้องมากินหมูตุ๋นตุ๋นไปเปื่อยเลยพี่น้องเนี่ย ดึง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 ประสิล้นลงนี่ซะเด้ หมูตุ๋นเอาตำบักหุ่งมาแก้เลี่ยนพี่น้องยานมันเลี่ยน มาเด้อพี่น้องเด้อ หมูตุ๋นเด้งๆ กินซีฟู้ด แขวห่างกันแน่เลยล่ะพี่น้องที่แขว แซ่บแห้ง ละลายในปาก เนื้อมัน เบิ่งเด้อ สามชั้นแหม หนาๆพี่น้อง ลืมอย่างหนึ่ง ลืมกระเทียมหัวกระเทียม พี่น้องเบิ่งก็สิเลี่ยนนำเนาะ มันบ่เลี่ยนพี่น้อง ต้มใส่เครื่องพะโล้พี่น้องเพราะงั้นมันจะมีรสชาติ เพิ่มน้ำหนักโตมันเนี่ย เดี๋ยวเหอะ ย่างสิเขาตำกล้องบ่แห้ง หมากับได ด่าซื่อๆแต่บ่กล้าตีดอกพี่น้อง ไผเคยเป็นแน่ ด่าแต่กับหมาบ่ย้านนะ บ่เพราะว่าบ่กล้าตีหมา เนื้อก็เปื่อยดีดี ยำหมูบ่ขาด มันเหนียวดิ แซ่บอยู่พี่น้อง ตุ๋นโดนโพด ตุ๋นแบบจนมันละลายจนมันเปื่อย ที่จริงอะตุ๋นหลายกว่านี้พี่น้อง แต่ว่ามันได้งามส่ำนี้ มันละลายพี่น้อง หนังมันเปื่อยออก ย่านมันบ่เปื่อยก็เลยตุ๋นโดนไปแน่ เลยเหลืออยู่ส่ำนี้ นอกนั้นแตก กระจัดกระจายบ่เป็นชิ้น ตำบักหุ่งมื้อนี้บ่เผ็ดปานใด ตำแบบอนุบาล ก็ย้อนเขามีอันกระเทียมมาแก้เลี่ยนเนาะพี่น้องเนาะ กินหลายแล้วมันเลี่ยน พอก่อน มื้อนี้กินแล้วค่ะ รอรถรับพัสดุมารับของพี่น้อง แล้วก็จะไปพาพ่อกับแม่ไปธุระอำเภอพี่น้องจ้า นั่นแหละจ้า มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมากินตำบักหุ่งกับหมูตุ๋นพี่น้อง ตุ๋นหมู ตุ๋นจนเปื่อย กินบ่เบิด แซ่บอยู่พี่น้อง แต่ว่าถ้ากินหลายก็เลี่ยน เพิ่มน้ำหนักกันจักสองสามชิ้นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย อิ่ม ขอโทษขออภัยพี่น้องจ้า เอาสำหรับมื้อนี้ก็สิได้ขอตัว ขอโทษหลายๆ เนาะพี่น้อง ลาพี่ลาน้องไปแล้ว ไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้องจ้า สำหรับมื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีจ้า